วันที่ 16 ปาฏิหาริย์และมหัศจรรย์เกี่ยวกับสุขภาพ ปาฏิหาริย์ไม่ได้อยู่ตรงข้ามกับธรรมชาติ แต่อยู่ตรงข้ามกับสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับธรรมชาติเท่านั้นเอง นักบุญออกัสติน นักเทววิทยา และบิชอปคาทอลิก เราควรรู้สึกว่าสุขภาพดี มีเรี่ยวแรง และเปี่ยมด้วยความสุข แทบทุกเวลา เพราะนั่นคือสิ่งที่ควรรู้สึก เพราะเรามีสิทธิ์ที่จะสุขภาพสมบูรณ์มาตั้งแต่เกิด หากความเป็นจริงก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกเช่นนี้กันมากนัก ส่วนมากจะเจ็บป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ มีปัญหากับการทำงานของร่างกาย หรือทนทรมานจากอาการหดหู่ ซึมเศร้า และปัญหาทางสุขภาพจิตแบบอื่นๆ ซึ่งล้วนเป็นสภาวะของการมีสุขภาพไม่สมบูรณ์เต็มที่ การสำนึกรู้คุณเป็นวิธีที่เร็วที่สุดที่ฉันรู้จักในการเริ่มต้นเพื่อให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์อย่างที่คุณควรมีทั้งกายและใจอย่างน่ามหัศจรรย์ ปาฏิหาริย์ทั้งสิ้นของการบำบัดรักษาที่เราเห็นบังเกิดขึ้นนั้น ก็คือผลของสุขภาพที่ดี ร่างกายมนุษย์ได้รับการซ่อมแซมทันควัน ขณะที่ก่อนหน้านั้นสุขภาพไม่สมบูรณ์เต็มที่ ถ้าคุณไม่คิดว่าการสำนึกรู้คุณสร้างปาฏิหาริย์ให้สุขภาพและร่างกายได้ อยากให้อ่านเรื่องปาฏิหาริย์จำนวนหลายต่อหลายพันเรื่องในเว็บไซต์ของ The Secret ที่ www.thesecret.tv/stories พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ เพิ่มการไหลเวียนตามธรรมชาติของสุขภาพทั้งกายและใจ และช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วขึ้นมาก ดังที่เรื่องราวจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนได้แสดงให้เห็นแล้ว พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณยังทำงานร่วมมือกับการดูแลร่างกายที่ดี โภชนาการและความช่วยเหลือทางการแพทย์ที่คุณอาจเลือกใช้ด้วย เมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยหรือสภาพร่างกายผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็พอเข้าใจได้ว่าคุณคงมีแต่ความรู้สึกทางลบเกี่ยวกับอาการนั้น อย่างเช่น กังวล หงุดหงิด หรือกลัว แต่การมีความรู้สึกเป็นลบกับอาการเจ็บป่วยไม่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพ อันที่จริงกลับให้ผลตรงกันข้ามคือ ยิ่งทำให้สุขภาพทรุดลงอีก เพื่อเพิ่มพูนสุขภาพที่ดี คุณจำเป็นต้องใช้ความรู้สึกดีๆ แทนความรู้สึกด้านลบ และการสำนึกรู้คุณเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด คนส่วนใหญ่ชอบคิดและรู้สึกอะไรร้ายๆ ไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นในร่างกาย แย่หน่อยที่ความคิดและความรู้สึกเหล่านั้นก็ลดกระแสมหัศจรรย์กับสุขภาพด้วย เมื่อมีอะไรที่คุณไม่ชอบใจเลยเกี่ยวกับร่างกายคุณ เท่ากับคุณไม่ได้สำนึกรู้คุณร่างกาย ลองนึกดูสิ ด้วยกฎแห่งแรงดึงดูด การบ่นเรื่องร่างกายก็ยิ่งนำปัญหามาให้บ่นอีก และยิ่งบ่นเรื่องร่างกายหรือรูปร่างหน้าตาก็ยิ่งสร้างความเสี่ยงให้สุขภาพอย่างยิ่ง ผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณ สุขภาพและร่างกายจะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย ผู้ที่สำนึกรู้คุณสุขภาพและร่างกายตนจะได้รับสุขภาพของร่างกายดีมากขึ้นจนเหลือเฟือ ตอนนี้คุณอาจป่วยหรือไม่ค่อยสบาย หรืออาจจะถึงกับเจ็บหนัก หากกำลังอ่านข้อความเหล่านี้อยู่ คุณก็กำลังได้รับของขวัญจากสุขภาพอย่างต่อเนื่อง อาจจะยากมากหน่อยที่จะเข้าถึงความรู้สึกสำนึกรู้คุณ เวลาเจ็บป่วยหรือเจ็บปวด ทว่าแม้การสำนึกรู้คุณเพียงน้อยนิด ก็ช่วยเพิ่มกระแสมหัศจรรย์ของสุขภาพให้ไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายได้ ปาฏิหาริย์และมหัศจรรย์ในเรื่องสุขภาพ ซึ่งเป็นปฏิบัติการวันนี้ ออกแบบมาเพื่อเพิ่มสุขภาพที่ดี และความสุขให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเรากำลังเร่งผลที่ได้ด้วยวิธีการ 3 ขั้นตอนพร้อมกัน ขั้นที่ 1 สุขภาพที่คุณได้รับแล้วในอดีต คิดถึงสุขภาพยอดเยี่ยมที่คุณได้รับตลอดชีวิตวัยเยาว์ วัยรุ่น และวัยผู้ใหญ่ คิดถึงช่วงเวลาที่คุณเคยรู้สึกเต็มไปด้วยพละกำลัง และคุณมีความสุข รวบรวม3ช่วงเวลาตอนที่คุณรู้สึกยอดเยี่ยมนี้ในใจ กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ แล้วรู้สึกสำนึกรู้คุณอย่างจริงใจให้ช่วงเวลาเหล่านั้น หากคิดย้อนไปถึงช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมในชีวิต คุณจะรวบรวมช่วงเวลาชีวิตทั้ง3ได้ง่ายมากขึ้น ขั้นที่2 สุขภาพที่คุณกำลังได้รับอยู่ ปัจจุบัน คิดถึงสุขภาพที่คุณกำลังได้รับอยู่ในทุกวันนี้ แล้วรู้สึกสำนึกรู้คุณ อวัยวะ ระบบ และความรู้สึกสัมผัสทางกายทุกส่วน ซึ่งขณะนี้กำลังทำงานอย่างราบรื่นในตัวคุณ คิดถึงแขน ขา มือ ในตา หู ตับ ไต สมอง หรือหัวใจ เลือกเอาอวัยวะที่ทำหน้าที่อยู่ในร่างกายมา5อย่างที่ปกติดี และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณ ในใจ สำหรับแต่ละอย่างนั้นทีละอย่างทีละอย่าง ขั้นที่3 สุขภาพที่คุณต้องการจะได้รับในอนาคต คุณกำลังจะเลือกสิ่งที่คุณต้องการปรับปรุงสิ่งหนึ่งในร่างกาย ให้เป็นปฏิบัติการมหัศจรรย์ของวันนี้ แต่คุณกำลังจะใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณเพื่อสุขภาพในวิธีที่พิเศษมาก คิดถึงสภาพอันสมบูรณ์แบบของสิ่งที่คุณต้องการจะปรับปรุง เมื่อคุณขอบคุณสภาพอันสมบูรณ์แบบของสิ่งใด คุณก็กำลังมุ่งไปสู่การได้รับสภาพอันสมบูรณ์แบบนั้นกลับมา เป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อใครสักคนได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยหรือเป็นโรคอะไรสักอย่าง คนคนนั้นไม่ได้มัวพูดคุยถึงแต่โรคนั้นเท่านั้น แต่ยังคงค้นคว้าเรื่องโรคร้ายด้วย การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโรคอาจทำให้อาการเลวร้ายลงและเกิดผลลัพธ์ร้ายแรง กล่าวอีกแง่หนึ่งก็คือ เขาเอาใจมุ่งอยู่กับแต่โรค ทว่ากฎแห่งการดึงดูดบอกว่า เราไม่อาจทำให้ปัญหาหมดไปได้ ถ้ามัวแต่มุ่งอยู่กับปัญหา เพราะการมุ่งความสนใจไปที่ปัญหา มีแต่ทำให้ปัญหาแย่ลง เราควรทำตรงกันข้ามแทน และมุ่งความสนใจไปที่สภาพอันสมบูรณ์แบบ ตรงบริเวณที่ร่างกายมีอะไรไม่ดี มุ่งความคิดและความรู้สึกไปที่ตรงนั้น การสำนึกรู้คุณสภาพอันสมบูรณ์แบบของส่วนใดในร่างกายก็ตาม ใช้ทั้งความคิดและความรู้สึกรวมกันอย่างทรงพลัง เราจึงดึงดูดสิ่งนั้นให้มาหาเราในชั่วแวบเดียว ใช้เวลา1 นาทีในการนึกภาพตัวตนของคุณกับร่างกายที่มีสภาพอันสมบูรณ์แบบอย่างที่คุณต้องการ และขณะที่เห็นร่างกายในใจว่าเป็นแบบที่คุณต้องการ ให้รู้สึกสำนึกรู้คุณกับสิ่งนั้นราวกับคุณได้รับมาแล้ว ดังนั้นหากต้องการฟื้นฟูสุขภาพให้กับไตอย่างน่ามหัศจรรย์ จงรู้สึกสำนึกรู้คุณไตที่แข็งแรงและมีสุขภาพดี ซึ่งจะกรองและคัดของเสียออกจากร่างกาย ถ้าคุณอยากฟื้นฟูสุขภาพของโลหิตอย่างน่ามหัศจรรย์ ก็จงรู้สึกสำนึกรู้คุณระบบโลหิตที่บริสุทธิ์และมีสุขภาพดี ที่พาออกซิเจนและสารอาหารไหลไปยังทุกส่วนของร่างกาย หากต้องการฟื้นฟูสุขภาพให้กับหัวใจอย่างน่ามหัศจรรย์ ก็ให้ขอบคุณหัวใจอันแข็งแรงและมีสุขภาพดีที่รักษาสภาวะดีๆให้กับอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย หากต้องการฟื้นฟูสุขภาพให้กับสายตาอย่างน่ามหัศจรรย์ ก็ให้ขอบคุณสายตาอันยอดเยี่ยม ถ้าต้องการฟื้นฟูสุขภาพให้กับการได้ยิน ก็ให้ขอบคุณการได้ยินอันสมบูรณ์พร้อม ถ้าอยากได้ความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้น ก็ขอบคุณร่างกายอันกระฉับกระเฉงและยืดหยุ่นสมบูรณ์แบบ ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงน้ำหนัก แรกสุดให้คิดถึงน้ำหนักอันสมบูรณ์แบบที่อยากได้ จากนั้นนึกภาพตัวเองที่อยู่ในน้ำหนักนั้น และขอบคุณราวกับได้รับแล้วขณะนี้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยากทำให้ดีขึ้น แรกสุดให้ลองนึกจินตนาการตนเองในสภาพอันสมบูรณ์แบบนั้น แล้วให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสภาพอันสมบูรณ์แบบราวกับได้รับแล้วในตอนนี้ พลังธรรมชาติภายในตัวเราคือนักบำบัดโรคภัยที่แท้ ฮิปโปเครติส คุณทำตามปฏิบัติการปาฏิหาริย์และมหัศจรรย์เกี่ยวกับสุขภาพได้ทุกวันถ้าต้องการ และอาจทำวันละหลายๆ ครั้งก็ได้ถ้าต้องการจะเร่งการฟื้นฟูให้สุขภาพเต็มเปี่ยมอย่างน่ามหัศจรรย์ หรือต้องการทำให้ร่างกายด้านใดด้านหนึ่งดีขึ้น แต่สำคัญที่ว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณมีความคิดหรือความรู้สึกในแง่ลบเกี่ยวกับสภาพร่างกายหรือสุขภาพในปัจจุบัน คุณต้องรีบนึกภาพตนเองอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบอย่างที่คุณต้องการแทนที่ทันที และโดยการสำนึกรู้คุณอย่างแท้จริงราวกับคุณได้รับเรียบร้อยแล้ว วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการรับประกันสุขภาพ นอกจากการดูแลร่างกายตนเองอย่างดีแล้ว ก็คือให้ยังคงสำนึกรู้คุณสุขภาพของคุณต่อไป ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข 16 ปาฏิหาริย์และมหัศจรรย์เกี่ยวกับสุขภาพ 1. ให้คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิ่งดีๆ 10 อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. รวบรวมช่วงเวลาต่างกันตลอดชีวิตที่ผ่านมาของคุณ 3 ช่วง ตอนที่คุณรู้สึกยอดเยี่ยม และขอให้ขอบคุณช่วงเวลาเหล่านั้นอย่างจริงใจ 3. คิดถึงอวัยวะที่ทำหน้าที่อยู่ในร่างกายมา 5 อย่างที่ปกติดี และขอบคุณแต่ละอย่างนั้นทีละอย่างทีละอย่าง 4. เลือกสิ่งหนึ่งในร่างกายหรือสุขภาพที่คุณต้องการให้ดีขึ้น และใช้เวลา 1 นาที นึกภาพตนเองอยู่ในสภาพร่างกายและสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ จากนั้นขอบคุณสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ 5. ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้